สวัสดีครับ FC ช่องที่ใครที่มัน ชาแนลทั่วโลกครับ วันนี้เราก็มาพบกันในช่วงเช้านะครับ กับคลิปสั้นๆนะครับ ใน นะประเด็น ก็อยู่ในประเด็นในคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับว่าคุยลุยข่าวเนี่ยแหละครับ เพราะว่าข่าวความเคลื่อนไหวต่างๆ ในรอบโลกขณะนี้นะครับ ที่มันเกิดขึ้น ทั้งในประเทศและนอกประเทศเนี่ย มันมีเรื่องเป็นข้อ อุทาหรณ์สอนใจพวกเรานะเป็นบทเรียนให้พวกเราได้พึงตระหนักนะครับได้พึงตระหนักและคิดตามนะครับ คิดตามว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นข่าวคราวที่มันเกิดขึ้นแต่ละวันแต่ละวันนะครับ นะบางวันก็ มันเกิดขึ้นหลายเรื่อง มันได้อุทาหรณ์หลายเรื่อง นะสำคัญว่าเราจะจับประเด็นไหนมาเตือนสติตัวเอง หรือมาใช้กับการใช้ชีวิตของตัวเองบ้าง นะวันนี้ผมอยากจะเชิญชวนพวกเรานะครับ เอา นะคำสุภาษิตเพื่อเตือนสติตัวเองนะครับ นะในเรื่อง งูพิษร้อยตัวนะครับ ไม่น่ากลัวเท่า นะคนใกล้ชิด <laughs> นะข้อคิดนี้นะครับ เราจะเห็นบ่อยๆ ในหน้าโซเชียล ในสื่อโซเชียลต่างๆนะ เราจะเห็นข้อความนี้ นะปรากฏขึ้นในหลายๆท่านที่นำมานะครับ ผมได้ยินผมเห็นแล้วผมก็ มันใช่ ข้อความนี้นะถ้าหากว่าใครที่ ไม่ได้ดูอย่างลึกซึ้งนะครับ ไม่ได้คิดดีๆ อาจจะมองว่า เออมันเป็นเรื่องนะข้อความที่มันพูดขึ้นมาไม่น่าจะเกิดขึ้น ไม่น่าจะเปรียบเทียบกันได้ ไม่น่าจะมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นในโลกนะแต่ว่ามันเกิดขึ้นจริงนะ งูพิษร้อยตัว อสรพิษร้อยตัว ไม่น่ากลัวเท่า คนใกล้ชิด สิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้พูดให้ระแวงคนใกล้ตัว นะคนใกล้ชิดที่เขามีจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ มีความหวังดีอย่างบริสุทธิ์ก็เยอะ นะญาติมิตรที่ดีๆนะครับญาติมิตรที่ดีๆ ก็มีมาก นะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ มันเกิดขึ้นจริงนะมันก็เลยเป็นอุทาหรณ์ว่า นะเพราะเราไว้ใจ เราไม่เคยระแวงอ่ะคนใกล้ตัว นะ อันตรายมันจึงเกิดขึ้นจากสิ่งที่เรามองข้าม <laughs> ก็อย่างข่าวนะครับ อย่างข่าวกรณีของ ความใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างชายสองคน ระหว่างชายสองคน คงใกล้ชิดสนิทสนมกันมากจริงๆนะครับ เราไม่พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ในเพศเดียวกันหรือว่าเป็นยังไงก็ตามนะครับแต่ว่าเราจะมาดูประเด็นความใกล้ชิดสนิทสนมความไว้วางใจ ระหว่างคนสองคน ที่ไปที่มาเนี่ยเขาจะรู้จักกันมาตอนไหนมารู้จักกันอย่างไรเนี่ยเราไม่จับเป็นประเด็นกันแล้วกัน เรามาจับเป็นประเด็นตรงที่ว่าเขาไว้เนื้อเชื่อใจจนกระทั่งเป็นคนใกล้ชิด รู้ทุกเรื่องรู้เกือบทุกเรื่อง มีความสนิทสนมเนี่ยคือรู้เกือบทุกเรื่อง สามารถที่จะมีอะไรก็คือบอกกันหมดคือไว้เนื้อเชื่อใจ ไว้เนื้อเชื่อใจ คือกรณีที่มี ผู้ร้ายกันแล้วกันนะครับเรียกว่าผู้ร้ายได้เลยนะ ผู้ร้ายได้เลยฆ่า เพื่อนสนิทฆ่าคนสนิท ฆ่าผู้ชายคนหนึ่ง ด้วยอาวุธมีดฆ่าแล้วก็หมกไว้ในห้องคอนโดมิเนียม แล้วฉกเอาทรัพย์สินที่มีค่าทั้งหมดไป มูลค่าหลายล้านทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจโหดร้ายมากนะครับดูท่าทางก็น่าจะเป็นคนที่ ถ้าพูดภาษาทุกวันนี้ก็คือคู่ขาคู่ชิดคู่ที่เขาไว้ใจกันนั่นแหละ เราจะเห็นเรื่อยๆนะอันตรายจากคู่ขาประเภทนี้ นะคู่ขากันประเภทนี้นะครับเกิดเหตุอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นเรื่อยเพราะว่าแต่ละคนก็คงว่าโอ๊ย นะเกิดขึ้นกับคนพวกนั้นคงกับพวกเราคงไม่มีปัญหานะเพราะว่าเรารักกันพวกเราสนิทกันพวกเราไว้วางใจกัน เขาจึงเกิดการสูญเสียชีวิต สูญเสียทรัพย์สินญาติพี่น้องเสียคนที่ น่ารักนะพ่อแม่เสียลูกที่รัก นะน้องเสียพี่ที่รัก พี่เสียน้องที่รัก ไอ้คนที่ก่อการเนี่ยคนที่ทำร้ายเขาเนี่ย นะไปใช้เงินใช้ทองใช้ทรัพย์สินเขาอย่างฟุ่มเฟือย ใช้แบบไม่สะทกสะท้านใช้แบบไม่ระลึกถึงเลยว่าตัวเองไปทำอะไรไว้ นะทำอะไรผิดนะทำอะไรไว้ให้เขาเสียหาย ทำลายชีวิตคนยังมีหน้ามีตาจิตใจอำมหิตมาก ยังมีหน้า ยังมีอารมณ์เอาเงินเข้าไปใช้นั่นใช้นี่ นะ เที่ยวไปอย่างสบายใจ ไม่มีจิตสำนึก คนประเภทนี้น่ากลัวครับน่ากลัวครับ นะ พี่ที่ผู้ชายที่โดนคนนี้ทำร้ายเนี่ยถือว่าเป็นคนโชคร้ายมาก นะไว้วางใจยิ่งกว่าอสรพิษอีก นะไว้วางใจจนกระทั่งให้ขึ้นคอนโด นะให้มีความสนิทสนมเคยพาเข้าบ้าน นะทำตัวเป็นคนน่ารักน่าไว้ใจ นะแต่จิตใจเบื้องลึกเนี่ยนี่เขาเรียกว่าจิตใจมนุษย์นี้ใส่ยากแท้อย่างถึง นะมันเป็นบทเรียนไว้สอนใจ นะสำหรับ FC ของพวกเรานะครับ FC ช่องทีใครทีมันชาแนลเนี่ยฝากไว้ว่า นะการที่จะคบค้าสมาคมกับใครก็ตาม นะให้พวกเราสืบที่ไปที่มาให้รู้ต้นตอ การที่จะไว้วางใจใครก็ตามให้รู้ให้ชัดๆนะให้ศึกษาให้รอบคอบอย่าดูแต่หน้า อย่าดูพฤติกรรมฉาบฉวยให้ดูประวัติความเป็นมาเบื้องหลังเขาด้วย นะถ้ามีอะไรเนี่ยต้องรอบคอบไว้นะครับถ้าจะไว้ใจขนาดว่า นะให้มาพักที่ห้องได้ให้อยู่ได้ให้รู้จักญาติพี่น้องให้ไปให้มาได้ให้ใช้พาหนะให้ใช้โทรศัพท์รู้จักรหัสให้ใช้อะไรมากมายนะให้รู้ความลับของเรานะ เราต้องศึกษาอย่างละเอียดมาก นะครับอันตรายจริงๆเหตุเกิดเนี่ยทุกคนเสียใจขนาดพวกเราเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยกับนะคนที่เสียชีวิตคนที่ถูกทำร้ายนะ เราไม่มีส่วนได้เสียแต่ว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราเสียใจด้วยนะเราร่วมเสียใจแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้อง นะเสียใจกับคุณพ่อคุณแม่ที่เสียลูกชายที่ดี เสียใจกับพี่ที่เสียน้องเสียใจกับน้องที่เสียพี่ชายที่ดีๆและขอร่วมประณามกับพฤติกรรมของคน ภัยสังคมนะคนเนี้ย เป็นภัยสังคมที่ไม่สมควรที่จะให้อภัย นะฉะนั้นนะครับใครก็ตามที่เห็นคนนี้ปรากฏอยู่ที่ไหนก็ตาม นะผู้ชายที่ปรากฏอยู่ในสื่อในทีวีในสื่อโซเชียลขณะนี้ออกว่อนเลย ถ้าเจอที่ไหนรีบแจ้งนะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่งั้นมันจะเป็นภัย นะเป็นภัยต่อท่านใครให้การช่วยเหลือนี่อันตรายมาก ใครให้ที่พักพิงนี่อันตรายมากขณะนี้เขายังมีเงินนะครับพักตามโรงแรมหรูกินอาหารหรูไปมา ได้สะดวกอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเขาขอทำตัวเป็นคนดีขอเขาไปพัก อาศัยเนี่ยมีโอกาสครับจะเกิดอันตรายกับท่านเอง ฉะนั้นวิธีปลอดภัยที่สุด ก็คือแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยด่วนถ้าเจอคนลักษณะในที่ชอบสวมหมวกใส่แว่นตาสองชั้นนะใส่กางเกงขาสั้น นะลากกระเป๋าเดินไปเดินมานะมีเงินทำเงินทองใช้มากมายนะคนนี้แหละครับอันตรายมาก นะหน้าตาจริงมันยังไม่เปิดเผยเท่าไหร่นะแต่ว่าบุคลิกอย่างเงี้ยอันตรายอย่าให้ที่พึ่งพิงเด็ดขาดอย่าให้ความช่วยเหลือเด็ดขาดครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะขจัดภัยสังคมคนนี้ออกไปให้ได้ นะ นี่แหละครับเป็นอุทาหรณ์การที่จะไว้ใจใครก็ตามเราไม่รู้จักที่ไปที่มา เราไม่รู้เขารู้จักเขาอย่างแท้จริงอันตรายครับฝากไว้โดยเฉพาะ FC ช่องที่ใครที่มันชาแนล นะ FC น้องคำล่าด้วย นะช่วยกันถ้าเจอที่ไหนแจ้งเจ้าหน้าที่โดยด่วน นะ อสรพิษร้อยตัวร้อยตัวไม่น่ากลัวเท่า คนใกล้ชิดที่คิดร้ายกับเรา นะฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับนะสำหรับเช้านี้นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงไลฟ์สดนะครับ ในช่วงตอนเที่ยงๆก่อนเที่ยงนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับนะขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ ความปรารถนาดีจากทีใครทีมันชาแนลครับ